เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาคู่นี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆเว้ย คือส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่แตะลาลิก้าบุนเดสลีกาหรือว่าอิตาลีเลยนะ แบบแตะก็แตะน้อยมาก เหตุผลครับ คือเวลาในการดูบอลมันมีจำกัด และผมโฟกัสเฉพาะพรีเมียร์ลีกเท่านั้น และเมื่อคืนนี้สารภาพเลยครับ นี่คือเกมแรกในฤดูกาลนี้ที่ผมได้ดูลาลิก้าแบบเต็มๆนัดแรก และอาจจะไม่ใช่นัดเดียวในฤดูกาลนี้นะ เพราะผมเห็นบาร์เซโลนาแล้ว น่าจะต้องมีหลายแมตช์ที่ผมไปตามดูพวกเขานะครับ คลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้พูดถึงรายละเอียดของเกมนะ ขอพูดถึงความรู้สึกแล้วกัน คือผมขอย้อนไปตอนที่ปิดฤดูกาลซัมเมอร์และก่อนเปิดฤดูกาลนะครับ ใครๆก็บอกว่าใครแม่งจะเอามาดริดลงวะ ซึ่งตัวผมเองผมก็บอกว่าเออเอาลงยากนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดกับแฟนบาร์เซโลนาในช่องของผมที่มีไม่มากเท่าไหร่นะครับ ผมบอกว่าอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่แฟนบาร์เซโลนาคาดหวังได้ และจะได้เห็นแน่ๆ นั่นคือเกมรุกที่สะดาวไปเลยน้อง คุณจะได้เห็นฟุตบอลแบบลิเวอร์พูลน่ะของเจเกนคล็อปอ่ะ เพราะอะไร ถ้าเราย้อนไปตอนฮันซี่ฟลิกคุมบาเยิร์นมิวนิก ไอสัตว์แม่งอย่างกับแทบจะไม่ต่างเลยจากเจเกนคล็อปเลย และผมโคตรชอบฟุตบอลแบบเนี้ย และผมพูดเลยว่าแม้กระทั่งกับลิเวอร์พูลนะครับ ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากได้โค้ชที่มันใกล้เคียงกับเจเกนคล็อปที่สุด ไปเอาอาร์เนอร์ทำไมตอนนั้นนะ ไปเอาอาร์เนอร์ทำไมอาร์เนอร์เล่นยังไงก็ไม่รู้ แต่ฮันซี่ฟลิกเนี่ยมันชัดเจน กับทริปเปิลแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกว่าเขาเล่นฟุตบอลที่ใกล้เคียงกับคล็อปที่สุดแล้ว นี่คือคนที่ลิเวอร์พูลควรจะเอามาคุมจนกระทั่งบาร์เซโลนาครับได้ไปอ่ะไม่ใช่แค่นั้นแม้กระทั่งแมนยูจะปลดเอริกเทนฮากเนี่ยผมบอกว่าคุณปลดได้เลย แต่ถ้าปลดขอโค้ชแบบแบบนี้นะ แบบลุยลิเก้แบบฮันซี่ฟลิกอะไรอย่างเงี้ย และสุดท้ายเขาก็ไปบาร์เซโลนาครับ ผมบอกกับแฟนบาร์ซ่าตั้งแต่วันนั้นเลยว่า สนุกขึ้นแน่นอน แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับ ต่อให้วันนี้ผมก็ยังเป็นห่วงคือด้วยฟุตบอลของฮันซี่ฟลิกเนี่ย มันใช้พลังงานเยอะมาก ในระยะยาวกลางฤดูกาล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฤดูกาลหรือท้ายฤดูกาลนักเตะอาจจะกรอบได้และอาจจะเจ็บหนักได้ แต่ความห่วงเรื่องนี้ของผมนะ เมื่อผมไปดูบาร์เซโลนาโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้กับไลแลนด์แมตช์นะครับเขาอาจจะมีนักเตะอายุเยอะจริงนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เสี่ยงน้อยลงไปนั่นก็คือทำให้นั่นก็คือผู้เล่นจำนวนไม่น้อยเลยของบาร์เซโลนาคือผู้เล่นอายุน้อยเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองเลยครับระยะยาวเนี่ยเสี่ยงอยู่แต่ไม่เสี่ยงมาก และที่สำคัญนะครับ การนำมาดริดตอนนี้หกแต้ม ระยะยาวจนจบฤดูกาลเราไม่สามารถบอกได้ว่าบาร์เซโลนาจะคว่ำมาดริดและเป็นแชมป์ลาลิก้าในปีนี้นะ แต่อย่างน้อยการที่เก็บชัยชนะในบ้านของมาดริดได้ด้วยสกอร์เนี้ย ผมบอกเลยสร้างความมั่นใจสร้างความฮึกเหิมให้กับนักเตะบาร์เซโลนาได้แน่นอนครับ รวมไปถึงกองเชียร์ของบาร์เซโลนาด้วยนะ ยินดีด้วยครับ ผมบอกได้เลยโค้ชคนนี้แม่งสุดตีน และแฟนบาร์เซโลนา ผมอิจฉาพวกคุณจริงๆครับที่ฟุตบอลของคุณวันนี้สะดาวไปเลยน้องกดติดตามให้ด้วยนะ